สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ เชิญพบกับช่อง เล่นเกมนะเล่นเกมอย่างเดียวนั่นแหละ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมสารไทยตำนานบทใหม่นะ ตัวนี้คือตัวใหม่ไงนะ หมู่บ้านเลย เนี่ยผู้ใหญ่บ้านเหรอสวัสดีครับคุณลุงผู้ใหญ่ ก็มานี่ก็ดีนี่นะ เจ้าลองฟังเสียงสิ อีโต้แห่งคุณธรรม นี่คือตู่อีโต้นะครับเนี่ย เราคือตู่อีโต้นี่ไงฟันกล้วยฟันกล้วยโชว์ก่อน ไงล่ะ ฮะ ซอยไปล่ะเนี่ยฟันกล้วยจนเลเวลเพิ่มอ่ะเป็นไงล่ะนี่แหละคือพลังของฮีโร่ เราก็อย่าอัพ สติปัญญาหน่อยนะ คือตัวนี้เป็นตัวใหม่คือผมตั้งใหม่หมดอ่ะ คือเราต้องมีสติปัญญาเยอะๆเวลาเราจะมาเป็นผู้นำใครเนี่ย เราจะต้องมีสติปัญญาที่เฉียบแหลม นะถ้าหากเราไม่มีเนี่ย เราก็ยากที่จะดูแลประเทศนะอะไรครับเนี่ย มีหมูมาหมูมา จะฆ่าใครครับเหรอจะหมูน้อย เราไหวอยู่แล้วเพราะว่าเรามีพลังแห่งอีโต้นะ นี่คืออีโต้ ตายแล้วเจ้าหมูน้อย ต้องถอยไปก่อนนะหลักการตีเม่นเนี่ยตอน EP แรกเราแพ้มันแต่ ตอนนี้ใครต้องชนะเจ้าให้ได้นะเจ้าเม่น เราต้องถอยเว้ยเราต้องถอยแล้วเราก็ตีมันจะมีระยะมันอยู่นะ เอ้ย หมูมาหมูมา นี่แหละคือพลังของฮีโร่ ฮีโร่ ฮีโร่ฮีโร่จะตายแล้วไอ้ตู่หมูมาดูเลือดผมสิสวัสดีครับคุณพยาบาลคุณพยา ฮิวให้ผมได้ไหมครับขอบคุณครับทำไมคุณน่ารักจังเลยเนี่ยฮะ สับหัวหนึ่งทีได้ไหม ตีหมูป่าต่อป่าลึกลับจะมี เจ้าเสือน้อยหรือเรียกง่ายว่า หมิง สวัสดีนักรบ เจ้าคิดว่าข้ากลัวเจ้าอย่างนั้นเหรอเจ้าหมูป่า นักรบคือนักรบ หมูไม่จะคุยข้าผมไม่นะฮีโร่ มาสิ ฟาด คิติคอล100 กว่า โคตรแรง พลังแห่งอีโต้ พลังของอีโต้อีโต้ เรียกใช้อีโต้อยากได้อะไรก็ต้องเรียกใช้แต่อีโต้ ฮิโร่ ฮิโร่ค่ะมันฮิโร่ เนี่ยเป็นไงล่ะ เฮ้ยมันเอาอะไรดอกมาให้เรา ฆ่ามันฮิโร่ ฮิโร่ มันเก่งมากเลยฮีโร่เดียว หนึ่งตัวเดียว มาสิเจ้าหมูป่าเจ้าหมูโง่ แพงนักเหรอฮะแพงเพราะโลกเหรอ แพงเพราะโลกเหรอหรือว่ามึงโลภ ขอโทษ หมูยังแพงอ่ะ เนื้อหมูเนื้อหมูเหรอ เดี๋ยว ถามซนอาจจะโบกให้หมด ต้นกงต้นกล้วยอ่ะ อาจจะระเบิดให้หมด หายไปสน หายไปสนอะไรทั้งนั้น เฮ้ย เจ้าล็อก ไหนนะเบอร์รี่เลย มะเขือเทศเหรอ อ๋อคือมันคือมะเขือเทศ มะเขือเทศ พระก็ต้องสวดสินะถ้ามะเขือเทศ นะครับเนี่ยแค่เนี่ยหน่วงๆแล้วเนี่ย เจ้าเป็นหนอนอย่างนั้นเลยอ้าวหมูเหรอ เจ้าสปอนออกมาจากตรงนี้สินะ เจ้าก็ต้องตายตรงนี้แหละ ข้าต้องหา มะเขือเทศให้เยอะเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย โดนเลย ชาร์จแบบฮีโร่ ขอชาร์จแบบฮีโร่ ขอชาร์จแบบฮีโร่ได้ไหมล่ะ ขอชาร์จแบบฮีโร่ เฮ้ยนี่ stamina ก่อนนะฮีโร่ ฮีโร่ นะ เราเคยกลัวเจ้าหรอก ข้าไม่เคยกลัวเจ้านะ เพราะว่าข้าคือฮีโร่ พลังแห่งฮีโร่ สิ <laughs> นี่เหรอฮะเจ้านางพญาหมุนอย่างนั้นเหรอ ข้าไหม นี่แหละตายไปสิ ตายไป ตายไปเลยนะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะเราปราบหมูป่าได้แล้วเดี๋ยวก็จะไปเล่นต่อนะแล้วก็ เอาไว้ครั้งหน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะ ก็ขอบคุณนะครับที่คอยติดตามนะตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วเนี่ยจะเข้าบ้านแล้วเห็นไหมบ้านอยู่ข้างหลังเนี่ย เป็นว่า ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วบ๊ายบายช่วงนี้ขายดีจังขายอะไรครับเนี่ยไปแล้วบ๊ายบายนะจ๊ะ